สองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ด สวัสดีจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมสองสามสี่บารมีบอนบอลสวยๆมาแล้วครับผมมาแล้วจ้ามาแล้ว ก็ อ่า เปิดคลิปขอแจ้งค่าส่งนะพี่เดี๋ยว <laughs> ต้องเกิดว่าผมได้หลังจากที่ได้คุยกับอ่าน้องก้อยนะผมเรื่องค่าจัดส่งนะพี่เราก็จะกลับมา จัดโปรเดิมให้นะครับผมถึงอ่าตอนนี้เนาะตอนนี้ค่าส่งในพื้นที่ของผมนะพี่ยังยังโดนแพงอยู่นะแต่คือตอนเนี้ยผมก็ร้องเรียนไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอฟัง เดี๋ยวรอฟังข่าวอีกทีนะก็คือเป็นเป็นเรื่องของหลังบ้านไปแล้วกันแต่คือหน้าบ้านผมก็เข้าใจพี่ๆบางอ่าหลายๆท่านนะที่ว่าโดนค่าส่งไปแล้วก็ ในส่วนของปลายทางเนาะก็ยังจะมีบวกเพิ่มอีกเนาะก็ไม่อยากให้พี่ๆโดนค่าส่งแพงเหมือนกันจริงๆผมอยากส่งให้ฟรีทุกต้นเลยด้วยซ้ำแต่ตอนนี้ ด้วยหัวหน้าใหม่ด้วยอะไรใหม่ด้วยกฎเกณฑ์อะไรที่เขามาบังคับใช้ในส่วนของพื้นที่ที่นี่เนี่ยแต่แต่ที่อื่นอ่ะยังโดนค่าส่งในส่วนได้ได้ส่วนของค่าส่งแบบส่วนลดปกตินะพี่มีของผมเนี่ย โดนแพง <laughs> ก็ในเรื่องของอ่ะคนเก่าเขาทำไว้นะคนใหม่เขาก็มาลื้อเดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนของเรื่องหลังบ้านในของของไปรษณีย์นะพี่เนาะในส่วนของผมก็มาแจ้งค่าส่งก่อนครับพี่ คุยกับน้องก้อยแล้วจะจะจัดโปรเหมือนเดิมหนึ่งต้นสองต้นนะพี่อ่ะหนึ่งต้นสองต้นนะค่าส่งห้าสิบบาทเนาะแล้วก็สามต้นจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับปลายทางไม่มีบวกเพิ่มจ้ะอ่ะหนึ่งต้นสองต้นเนาะค่าส่งห้าสิบ แล้วก็สามต้นจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มจ้ะโอเค นี่แหละครับกลับมาโปรเดิมของเรานะครับผมเริ่มมาที่นี่เลยจ้ะเจ้าสาวสวยครับพี่เจ้าสาวสวยกระถางหกนิ้วฟอร์มฟูล้นล้นทรงแบบว่าประกวดมากหน้าสวยครับพี่เจ้าสาวสวยครับพี่กระถางหกนิ้วสี่ร้อยบาทจ้ะหน้าสวยไซส์ใหญ่ด้านข้างจ้ะ กระถางหกฟูล้นมาก สวยใบโดกดกเจ้าสาวสวยสี่ร้อยบาทจ้าต้นที่หนึ่งครับพี่มีตรงนี้งามๆอีกหนึ่งต้นจ้ะหูย งามๆฮาร์ปเคิร์ฮาร์ปเคิร์อีกหนึ่งต้นเจ้าสาวสี่ร้อยบาทจ้ากระถางหกล้นๆเนาะ นี่ หน้าสวยๆหนึ่งสองสองหรือหนึ่งต้นหนึ่งหรือต้นสองครับพี่สวยๆทั้งคู่จ้ะ สี่ร้อยบาท เจ้าสาวสวย ด้านนี้เป็นมณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมนะครับพี่หน้าดั้งเดิม original นะไหนออกแดดให้ออกแดดโชว์ตัวหน่อยนี่หน้าดั้งเดิม original ออกแดดแล้วสวยๆเลยจ้าหลอดใหม่มาแล้วจัดจ้านมาเลยด่างสวยแน่นอนครับพี่หลอดใหม่เนาะไม่ผิดหวังต้นนี้มณีล้อมเพชรหกนิ้วหน้าสวยสามร้อยบาทครับผมหน้าดั้งเดิม original นะครับพี่กระถางหก สามร้อยบาทงามๆเลยหลอดใหม่งามมาก ชมพูแป้นออกมาเลยจ้ะ นี่เลยมณีล้อมเพชรหน้าเดิมนะครับหน้าดั้งเดิมเนาะสวยๆ บุษลินไม้ใหม่หน้าหวานน้ำตาลเรียกพี่สองร้อยห้าสิบบาทครับผมบุษลินกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วนี่เลยจ้ะนี่เลย แล้วก็พรเจ้าสัวสายใหญ่ครับพี่สายใหญ่นี่เลยครับพี่ดูจากฝ่ามือเนาะใบใบใหญ่ต้นใหญ่กระถางหกจากหลอดใหม่ด่างเหลืองอันนี้ใบรองนะพี่หลอดใหม่หลอดใหม่กำลังกลางนะจ๊ะ นี่เลยด่างเหลืองฮาร์ปเคิงออกมาเลยจ้ะสองร้อยบาทพรเจ้าสัวใหญ่สวยหน้าเหลืองทองครับพี่หน้าเหลืองทองอลัมแท้เลยตะลึงพรเจ้าสัว สวยๆจ้ะพรเจ้าสัวสวยๆแล้วก็ต้นนี้นะครับมหาสิทธิโชคหน้าเหลืองทองนะพี่เนี่ยต้นนี้น่าจะออกแผงนะครับเพราะว่ามหาสิทธิโชคปกติแล้วเขาจะเป็นหน้าออกดำออกแดงนะหน้าแดงหน้าแดงอันนี้ด่างเหลืองเหลืองทองนะด่างเหลืองทอง มหาสิทธิโชค นี่เลยจ้ะสามร้อยบาทครับผมสามร้อยบาทมหาสิทธิโชคกระถางหกนิ้วหน้าเหลืองทองผ่องอำไพสวยๆครับ เศรษฐีเงินล้านเศรษฐีเงินล้านนี่เลยจ้าเศรษฐีเงินล้านหกนิ้วสองร้อยบาทจ้าเศรษฐีเงินล้านหลอดใหม่มาแล้ว นี่เลย ไซส์ใหญ่มีนะพี่ถ้าใครแบบชอบไม้ไซส์ใหญ่เศรษฐีเงินล้านนะแบบใหญ่บิ๊กบึ้มเลยเดี๋ยวเดินไปถ้าถ้าเดินถึงตู้นะพี่ถ้าคลิปไม่ยาวซะก่อนนะอ่ะต้นนี้สองร้อยบาทครับพี่เศรษฐีเงินล้าน ฟอร์มหกสวยๆฟอร์มหกสวยๆถัดมาเป็นพญามุจรินพญามุจรินครับพี่พญามุจรินนี่เลยกระถางหกนิ้วจ้ากัดชมพูมาสวยแล้วหกนิ้ว ต้นโตฟอร์มสวยหน้าสวยสามร้อยบาทครับพญามุจลินพญามุจลิน กัดสวยแบบนี้แล้วพี่ถ้าของใครนะพี่เลี้ยงพญามุจลินแล้วแล้วไซส์นี้นะแล้วสียังไม่มานะพี่สีชมพูยังไม่มานะให้รู้เลยว่าน่าจะเป็นพญามุจลินแผงก็คือว่าเขาจะไม่กัดชมพูให้ตลอดชีวิตเนี่ยถ้ากัดแล้วนี่ต้องมาแบบนี้เลยจากพญามุจลินถ้าไซส์นี้แล้วเนาะ ต้องหน้าสวยๆแบบนี้เลยกระถางหกนิ้วสามร้อยบาทจ้า อ่ะด้านในด้านในด้านในเดี๋ยวเปิดมุมนี้ก่อนจ้า ด้านในด้านใน หน้าสวยๆเมืองนครชุมหกนิ้วครับพี่เมืองนครชุมนี่เลยกระถางหกนิ้วหลอดใหม่มาแล้วไม้หน้าเข้มสวยเมืองนครชุมสามร้อยบาทครับผมกระถางหก กระถางหกหลอดใหม่มาแล้ว นี่สวยๆไม่ผิดหวังครับพี่ พญามุจลินเอ้ยไม่ใช่ ไงเป็นพญามุจลินบอกเมืองนครชุมโอ้ยเนาะเมืองนครชุมสามร้อยบาทจ้ากระถางหกนิ้วต้นหนึ่งมีต้นสองสวยๆอีกหนึ่งต้นนี่จ้ะพี่ มุอ่าเมืองนครชุมเมืองนครชุมสวยๆอีกหนึ่งต้นสามร้อยบาทครับกระถางหกนิ้วใบใหญ่มากต้นใหญ่ฟอร์มสวย หน้าเข้มมากเลยพี่ต้นนี้ นี่เลยจ้ะ เมืองนครชุมสามร้อยบาทกระถางหกนิ้วไม้ใบหอกหน่อยใบหอกใบหอกใหญ่ ไม้ใหม่สวยชื่อว่าสบายจันนะครับพี่ สบายจันเจ็ดร้อยบาทจากต้นนี้เจ็ดร้อยบาทดอกใหม่มาแล้วเช่นกันนู่นฮาฟครึ่งเลยใบนี้ สบายจันนะครับใบหอก ตอนนี้กระแสใบหอกมาแรงมากจ้ะพี่ เก็บได้เก็บเลยต้นนี้สบายจันสวยมากเจ็ดร้อยบาทกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วอมรอมรรัตนโกสินทร์ครับพี่ อมรรัตน โกสินทร์ แล้วก็อะไรต่อนะที่ว่าเป็นอะไรเป็น อ่า อ่ะอมรรัตนโกสินทร์แล้วพี่ <laughs> จะจัดบทกลอนให้หน่อยจำไม่ได้ยาวเกิน อมรรัตนโกสินทร์ครับกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วต้นนี้ สามร้อยบาทครับผมใบใหม่สุดจัดครับพี่นี่ขอบขาวนะมีด่างแดงขอบใบขาวสวยๆสามร้อยบาทอมรรัตนโกสินทร์นะเพิ่งฟื้นนะพี่เพิ่งฟื้นเพราะว่า มาเจอช่วงหน้าหนาวเนาะชะงักไปพัก นี่ เพิ่งฟื้นบางต้นก็ยังชะงักอยู่แต่ตอนนี้ฟื้นปกติแล้วพี่ อ่ะต้นนี้แล้วกันต้นนี้ฟื้นปกติฟื้นปกติแหละ เจอหนาวเข้าไปช็อกไปนิดนึงครับพี่ มอนรัตนโกสินทร์ราศีมีน ราศีมีนนี่เลยจะตับราศีสวยๆครับพี่ราศีมีนสามร้อยบาท กระถางห้าจุด เจ็ดนิ้ว ห้าจุดเจ็ด หรือหกนี่เองครับพี่ อ่ะ ห้าจุดเจ็ด หรือหกนิ้วนั่นแหละอ่ะใกล้เคียงกันมาก สามร้อยบาทจ้ะราศีมีนราศีมีนสวยๆเลยต้นนี้จ้ะ ทองสยามทองสยามไม้ใหม่ด่างสวยครับพี่ด่างเหลืองทองผ่องอำไพทองสยามครับพี่เจ็ดร้อยบาทกระถางหกนิ้วครับทองสยามนี่เลย หน้าทองสวยๆจ้ะหน้าทองสวยๆทองสยามเจ็ดร้อยบาทกระถางหกนิ้วไม้ใหม่ไม้แล้ไม้แลมาใหม่เลยจ้ะพี่ ทองสยามหกนิ้วหกนิ้ว เจ็ดร้อยบาท สวยๆครับพี่ไม้ป้ายกันหน่อยชมพูพานครองเมืองนี่เลยครับพี่ต้นใหญ่นะต้นใหญ่ฟอร์มใหญ่นี่ห้าใบแน่นๆครับพี่พื้นใบชมพูป้ายเขียวชมพูพานครองเมืองสองร้อยบาทจ้ะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเอื้อมเอาแล้วกันนะครับพี่อยู่มุมฝั่งนู้นเลยไม่ถึงเนาะต้นใหญ่ต้นใหญ่นี่เลยถ้าเทียบกับราศีสิงห์เนาะถ้าเทียบกับราศีสิงห์นี่เลยต้นใหญ่ครับพี่ ชมพูพานครองเมืองสองร้อยบาทสองร้อยบาทส่วนต้นนี้อ่ะราศีสิงห์ขึ้นเลยก็แล้วกันครับพี่บอลตับราศีสวยๆเช่นกันราศีสิงห์สามร้อยบาทครับกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเช่นกัน ราศีสิงห์ นี่เลยด่างสวยๆเอื้อมมาแล้วพี่เนาะหลอดใหม่มาแล้วจ้ะหลอดใหม่มาแล้วราศีสิงห์ นี่ ส่วนต้นนี้รัชตะพังแก้วหรือชายชนเหลืองนั่นเองครับพี่รัชตะพังแก้วเนาะกระถางหกนิ้วสามร้อยบาทจ้ะรัชตะ พังแก้วเหลืองทองสวยๆเหลืองทองสวยๆรัชตะพังแก้วสามร้อยบาทหกนิ้วจ้า อ่ะมาไม้ใหญ่กันหน่อยครับตรงนี้ครับพี่ณเมืองนนท์นะเมืองนนท์ต้นนี้สายใหญ่แม่พันธุ์กระถางแปดนิ้วนะครับกระถางแปดนิ้วหน้าชมพูทองน้องมีหน่อแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดูฟอร์มฟอร์มเต็มต้นแม่ก่อนนะครับพี่นี่เลย น่าใหญ่ที่สุดในตู้แล้วพี่ใหญ่ที่สุดในตู้แล้วเพราะต้นเนี่ยเต็มถาดเนาะกระถางแปดนิ้วหน้าชมพูทองสวยๆอ่ะดูหน่อกันหน่อยครับพี่อ่ะทีนี้ใบแม่นะ นี่จ้ะหน่ออยู่ด้านล่างหน่อสามใบแล้วนะหน่อสามใบแล้ว หน่อสามใบแล้วโอ้หลอดใหม่แม่ก็มาแล้วพี่หน้า อ่าชมพูทองสวยมาเลยหลอดใหม่ นี่แหละครับพี่หน่อเนาะกระถางแปดนิ้วขึ้นค่อนข้างห่างแม่อยู่นะพี่เนาะหัวน่าจะค่อนข้างใหญ่ต้นนี้ณเมืองนนท์กระถางแปดนิ้วไซส์ใหญ่เจ็ดร้อยบาทครับพี่ต้นนี้แม่พันธุ์พร้อมหน่อ จัดไป จัดไปเจ็ดร้อยบาทครับพี่ หน้าชมพูทองสวยๆแบบนี้ โอ้ต้องบอกเลยว่าโคตรคุ้ม <laughs> คือหน้าสวยครับพี่หน้าสวยแล้วก็มีหน่อด้วยเดี๋ยวปกติแล้วไม้ อ่าบางต้นเนี่ยถ้าให้หน่อแล้วจะซุดจะโทรมเลยที่เป็นหน้าแม่แต่ต้นเนี้ยหน้าแม่ยังสวยแจ่มโบ๊ะอยู่เออ เจ็ดร้อยบาทนะเมืองนนท์หน้าชมพูทองสวยได้เพียครับพี่พร้อมหัวพร้อมหน่อต้นนี้ใหญ่เต็มถาด อ่ะเจ้าสาวสวยอีกแล้วต้นนี้เจออีขึ้นอีเจ้าสาวสวยอันนี้พื้นใบ อ่าเขียวเขียวเข้มดีนะพี่เนาะเพราะว่าเขียวตัดชมพูไง เออต้นเนี้ยตัดกับความป้ายดีจังเลยกระถางหกนิ้ว เจ้าสาวสวยสี่ร้อยบาทจ้าต้นที่สามแล้วกันนะพี่ใส่ number เพราะว่าต้นคลิปขึ้นไปสองต้นเนาะ ต้นนี้ก็สวยจ้ะสี่ร้อยบาท เจ้าสาวต้นที่สามกระถางหกนิ้วสวยมาก นี่เลยเจอแดดที่เข้าไปโอ้โหเพิ่งเจอแดดนะพี่เพราะว่าคือ <laughs> คือเมื่อสามวันแล้วเมื่อวานก็ฝนตกอันนี้มันหน้าร้อนหรือว่าหน้ารักแห่หน้าฝนเนาะหน้าร้อนหรือว่าหน้าฝนเนี่ย ฝนตกสวยอ่ะไม้หน่อไม้หน่อสีกาญจนาพิเศษครับพี่ สีกาญจนาพิเศษไม้แยกหน่อ สวยเข้มชมพูเข้มปัดครับพี่เม็ดสีมาแล้วนะเม็ดสีนี่คือสีขาวนะพี่ขาวๆนี่คือเม็ดสีขาวแล้วก็เป็นพื้นใบชมพูป้ายเขียว ต้นนี้ไม้หน่อ ปาดติดหัวเยอะครับพี่สีกาญจนาพิเศษห้าร้อยห้าสิบบาทครับผม ไม้แยกหน่อสีกาญจนาพิเศษ หน้าสวยเจนสองเข้มๆจ้ะห้าร้อยห้าสิบบาท กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว อ่ะมานีล้อมเพชรมานีล้อมเพชรจ้าหน้าแผงสวยต้นนี้ด่างวากิวแจมๆครับพี่มานีล้อมเพชรกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วสองร้อยห้าสิบบาทครับผมนี่เลยด้านข้างจ้ะมานีล้อมเพชรแผง ด่างสวยวากิวชมพูเหลืองทองครับพี่สองร้อยห้าสิบบาท สวยๆฟอร์มฟูๆครับฟอร์มฟูๆอ่ะใบหอกใบหอกเดี๋ยวผมจะเอาไป up แล้วพี่เพราะว่าตอนนี้น้องอยู่ในกระถางสี่เนาะแต่คืออ่ะให้ดูความความด่างสวยแล้วกันอย่าเพิ่งดูไซส์กระถาง <laughs> ใบใหม่ล่าสุดครับพี่ต้นนี้เป็นใบหอกด่างม่วงนะครับพี่ชื่อว่าปินมานีปินมานีใบหอกด่างม่วงสามร้อยห้าสิบบาทจ้าอยู่ในกระถางสี่นิ้ว อ่ะเราลองขึ้นดูก่อนเนาะถ้าว่าถ้ายังอยู่เดี๋ยวผมจะเอาไป up ลงหกแล้วพี่ นี่เปิดหน้าสวยมาแล้วใบหอกด่างม่วงนี่เลยจ้ะพี่ต้นแม่เนาะ ใบหอกด่างม่วงสวยๆแบบนี้เลยปิ่นมณีครับพี่ปิ่นมณีสามร้อยห้าสิบบาทต้นนี้กระถาง สี่นิ้วแบ่งต้นลูกแจ่มๆใบหอกใบหอกกระแสมาแรงจ้า โวเคโน โวเคโนภูเขาไฟที่แปลว่าภูเขาไฟครับพี่ นี่เลย ด่างแดงสวยๆด่าง half ครึ่งโวเคโนกระถางหกนิ้วครับพี่ต้นนี้สามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาทโวเคโนหกนิ้ว หน้าเข้มสวยด่าง half ครึ่งแจ่มแจ่มด่าง half ครึ่งแจ่มโวเคโน นี่ ฟอร์มหกนิ้วนะครับ สามร้อยบาทเทพสายรุ้งเทพสายรุ้ง นี่ด่างชมพูวากิวด่างชมพูวากิว นี่เลยครับพี่สองร้อยบาทจากกระถางหกนิ้วเทพสายรุ้ง เทพสายรุ้งหน้าสวยหน้าหวานตัวนี้เขาจะมีหน้าทองนะพี่เนาะหน้าเหลืองทองหน้าแดง อันนี้หน้าชมพูเทพสายรุ้งสองร้อยบาทฟอร์มกระถางหกนิ้วจ้าหกนิ้วสวยๆ ส่วนด้านในผมเอื้อมมาแล้วกันนะครับพี่เนาะนี่เลยจ้ะนี่เลยนี่เลยหลอดใหม่ก็สวยอันนี้เพชรพระนครแต่ว่าเป็นเพชรพระนครแผงนะครับเพชรพระนครหน้าแผงเนาะต้นนี้ นี่เลยจ้ะ หลอดไม้ด่างอ่าเหลืองทองนะพี่เนาะด่างเหลืองทองหลอดไม้แจ่มมากนี่เลยพี่ดูใบรองเห็นไหม อันนี้มาแบบฮาล์ฟครึ่งนะพี่ หลอดใหม่มาทั้งใบสองร้อยห้าสิบบาทครับผมเพชรพระนครแผงสวยต้นนี้รับประกันให้ครับพี่โตมาสวยมากหน้าแผงเนาะ หน้าปกติเขาจะเป็นดำแดงครับพี่พื้นใบออกดำน้ำตาลแล้วก็ด่างแดงอันนี้หน้าแผงพื้นใบเขียว จะด่างแบบออกส้มทองออกแดงทองแล้วพี่เนาะ หลอดใหม่สวยมากสองร้อยห้าสิบบาทเพชรพระนครแผงอ่ะนี่ไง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 เดี๋ยวให้ดู นี่ครับพี่ หน้าเดิมหน้าเดิมเขาจะออกเนี่ยใบออกออกน้ำตาลค้ำๆหน่อยพี่นะแล้วก็ด่างแดงแบบนี้หน้าเดิมหน้าเดิมนี่เลย นี่ผมแบ่งต้นนี้สองร้อยห้าสิบหน้าแผง แผงสวยเทพสายลุงมีอีกหนึ่งต้นนะพี่หน้านี้เลยต้นนี้สวยๆเทพสายลุง หน้าออกทองนี่เลยสองร้อยบาทจากกระถางหกนิ้วเทพสายลุงต้นนี้จ้ะ เอื้อมมานะครับพี่อยู่มุมตู้ฝั่งนู้น <laughs> เอามือแตะไม่ถึงเอามือแตะไม่ถึง นี่เลยเทพสายลุงต้นนี้จ้ะสวยๆสองร้อยบาทจ้า อาสงขายอาสงขายฟอร์มกอแน่นๆครับพี่ต้นนี้กระถางหกนิ้วนะครับปลูกรวมฟอร์มกอสองต้นในกระถางหน้าสวยๆแบบนี้จ้ะฟอร์มใบดกแน่นนี่นะครับพี่อสงไขยกระถางหกนิ้วเนาะสองต้นในกระถางครับพี่หน้าสวยสองร้อยห้าสิบบาทจ้าอสงไขยฟอร์มกอ ปลูกรวมแน่นๆครับพี่ต้นนี้เลยหกนิ้วอ่ะต้นที่หนึ่งให้ดูอีกหนึ่งต้นนะพี่ให้ดูสวยๆอีกหนึ่งต้นนี้เลยจ้ะอสงไขยเนาะหน้าป้ายสวยเข้มครับพี่ต้นนี้เนาะอสงไขยเลี้ยงอัดแดดแล้วพี่เดี๋ยวเม็ดชมพูเขาจะมาตามแดดพี่ยิ่งแดดเข้มยิ่งหน้าเข้มนะครับ นี่ขอให้น้องป้ายมาแบบนี้ก่อนมีป้ายเขียวมาก่อนเนาะ ป้ายเขียวแล้วก็เลี้ยงอัดแดดทีนี้ก็หน้าชมพู มาสวยเข้มทั้งใบแล้วต้นที่สองต้นนี้จ้ะอสงไขยสองร้อยห้าสิบบาทฟอร์มกอ ฟอร์มกอแน่นๆต้นที่สอง กระถางหกเช่นกันจ้า ฟอร์มหกนิ้วสองร้อยห้าสิบบาทครับผมด้านนี้ลิ้นมังกรไฟอันนี้ เหลือสุดท้ายแล้วพี่เพราะว่ามันจะมีเหลือต้นใหญ่สองต้นผมออกนอกตู้แล้วเอาไปผ่าแล้ว เหลือต้นนี้เอามาทำฟอร์มกอรวมกันแล้วลิ้นมังกรไฟบอนกาบด่างอ่าไม่ให้ด่างกัดแดงครับพี่ขอบใบเขียวเข้มลิ้นมังกรไฟสองต้นนะพี่ทำฟอร์มกอเห็นไหมแน่นไหมกระถางหก อย่างแน่นเลยต้นนี้ <laughs> ลิ้นมังกรไฟฟอร์มกอแน่นๆครับพี่ต้นนี้ สองร้อยบาทสองร้อยบาทกระถางหกนิ้วกระถางสุดท้ายครับพี่เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว เหลือแค่ต้นนี้ต้นเดียวจ้านี่เลย สองต้นแน่นๆในกระถางครับพี่สองร้อยบาทลิ้นมังกรไฟลิ้นมังกรไฟอาเศรษฐีเงินล้านครับพี่ที่บอกว่ามีต้นใหญ่มีต้นใหญ่นี่เลยครับพี่ ต้นใหญ่แม่พันธุ์กระถาง หกนิ้วเศรษฐีเงินล้านต้นนี้เดี๋ยวผมจะเงือบ จะเงือบจะเมือบมองหน่อยก่อนว่ามาหรือยังยังเนาะยังเนาะนี่เลยจ้ะต้นเดียวถาดหนึ่งล้นมากครับพี่ เจ็ดร้อยบาทเศรษฐีเงินล้านใหญ่แม่พันธุ์ใหญ่แม่พันธุ์ต้นนี้ผมว่าหน่อน่าจะมาแล้วแหละแต่คือน่าจะยังไม่โผล่ดินนะพี่เนาะ ต้นนี้ ฟอร์มใหญ่มากน้องก้อยไม่อยู่นะไม่งั้นให้เป็นพรีเซนเตอร์ยกให้ดูแล้วพี่ ยกให้ดูแล้วต้นใหญ่กระถางหกนิ้วครับพี่ กระถางหกใบถ้าฝ่ามือเอามือสอดครับ นี่เลย มิดฝ่ามือจ้ะเจ็ดร้อยบาท แม่พันธุ์เศรษฐีเงินล้านแม่พันธุ์เศรษฐีเงินล้าน ต้นใหญ่จริงต้นใหญ่จริง นี่เลยต้นใหญ่หน้าสวยๆครับเจ็ดร้อยบาทด้านนี้สายพระเนตร แม่พันธุ์เช่นกันครับพี่กัดสีสวยแล้วเด้อกระถางหกนิ้วสายพระเนตรหน้าแดงๆครับ ใช้เวลาเลี้ยงนานมากเด้อกว่าจะได้กัดสีแบบนี้เนาะ ห้าร้อยบาทจ้ะกระถางหกนิ้ว เหลือแค่สองต้นนี้ให้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้เลือกเลยแล้วกันอาสายพระเนตร ต้นที่หนึ่งห้าร้อยบาทจากกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว นี่เลยครับพี่อ่ะต้นที่สอง นี่เลยครับ ต้นที่สองสายพระเนตรหน้าแดงๆกระถางหกแม่พันธุ์ครับ หนึ่งหรือสองสองหรือหนึ่งครับพี่หนึ่งหรือสองสองหรือหนึ่งเนาะเลือกได้เลยเลือกได้เลยจ้าอ่ะด้านนี้เป็น เลกาซี่เลกาซี่แบ่งต้นนี้หน้าสวยแจ่มโบ๊กกระถางแปดนิ้วนะพี่ดูหลอดใหม่ก่อน <laughs> นี่ เห็นตั้งแต่หลังใบครับพี่ ความสวยจัดจ้านอันนี้ใบล่าสุดนะนี่ใบล่าสุดน้อง เลกาซี่เขียวตัดแดงแดงตัดเขียวสวยๆจากกระถาง แปดนิ้วกระถางแปดนิ้ว สองพัน บาทจ้ะเลกาซี่ ไม้ใหม่ไม้เลจำนวนน้อยสุดสุด ให้หัวก็น้อยนะพี่เนาะ กว่าจะทำจำนวนได้แต่ละมีดแต่ละต้นนะพี่เนาะนี่เลย นี่ เลกาซี่หลอดใหม่ เบอร์เลอร์เบอร์เลอร์แล้วก็ป้ายสวยออกมาเลยครับพี่ต้นนี้ สองพัน บาทจากกระถางแปดนิ้วแห่งตัวนี้เลยเลกาซี่เลกาซี่ ของมันต้องมีเช้ามาส่องมาผมบอกเลยพี่สวยเด่นจัดตัวนี้สวยเด่นมากเลกาซี่ อ่ะสยามสยามนะลืมมิตรจิ๋วแต่แจ๋วครับพี่กระถางหกนิ้วแต่ป้ายสวยป้ายลึกมากสยาม นฤมิตสยามนฤมิตนี่เลย เจ็ดร้อยบาทจ้ะกระถางหกนิ้วเจ็ดร้อยบาท สยามนฤมิตนะหลอดใหม่มาแล้วต้นนี้น้องที่เล็กแบบนี้นะพี่จริงๆน้องชะงักชะงักหนาวไปช่วงหนึ่งปีใหม่เหมือนกัน ฟื้นแล้วฟื้นแล้วได้แดดไปฟื้นแล้วสยามนฤมิตเจ็ดร้อยบาทนะครับต้นนี้ ป้ายสวยๆเลย สยามนฤมิตสยามนฤมิต ด้านในด้านในเป็นอ่า ต้นนู้นเหรอเดี๋ยวจะผมเปิดฝั่งนี้ดีกว่าครับเปิดฝั่งนี้ดีกว่า อ่า ต้นไหนดีต้นนี้ละกัน แม่ฟ้าหลวงแม่ฟ้าหลวงครับพี่แม่ฟ้าหลวงแม่ฟ้าหลวง นี่แม่ฟ้าหลวงจ้ะ ต้นนี้กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว หน้าด่างสวยมากแม่ฟ้าหลวงแม่ฟ้าหลวง เจ็ดร้อยบาทกระถางหกนิ้วไม้ใหม่ไม้แต่จำนวน น้อยสุดๆครับพี่จำนวนน้อยจำนวนน้อยแม่ฟ้าหลวงเจ็ดร้อยบาทกระถางหกนิ้วหลอดใหม่มาแล้วต้นนี้ นี่ หน้าสวยมาก หลอดใหม่ไม่ผิดหวังครับพี่สามใบออกมาสักขนาดนี้แล้วเนาะสามใบมาสักขนาดนี้หลอดใหม่ไม่ผิดหวังแน่นอน อ่ะ เทวีอ่ะขึ้นเทวี ต้นนี้แล้วกันเทวีสุริยาครับพี่กระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วเทวีสุริยาสามร้อยห้าสิบบาทครับผม สามร้อยห้าสิบบาทใบใหม่ฮาร์ปครึ่งเลยหลอดใหม่มาแล้ว ชมพูสวยเข้มปัดออกมาเลยเทวีสุริยาสามร้อยห้าสิบบาทจ้ากระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว ตัวนี้ ออกแดดจะให้ออกแดดหรือก็แดดแดดล่มอีกแล้วแดดล่มอีกแล้ว อ่ะแล้วก็มีมณีนาคราชเนาะต้นนี้มณีนาคราชมณีนาคราช อ่ะนี่เลยจ้ะ มณีนาคราชกระถางหกครับพี่ไซส์ใหญ่หน้าด่างทองสวย มีความแดงสลับทองนะพี่เนาะกระถางหกอ่ะยกจ้ะนี่ มณี นาคราชมณีนาคราชกาบสวยครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทครับต้นนี้ สองร้อยห้าสิบบาท ต้นนี้สวยจ้ะต้นนี้สวยสองร้อยห้าสิบบาทแล้วก็กราบปิดท้ายแล้วกันต้นนี้กราบสวัสดีครับพี่กราบปิดท้ายช่วงนี้ราศีมีน ราศีมีนราศีมีนนี่จ้ะราศีมีน ตับราศีสวยๆสามร้อยบาทจ้ะกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว ราศีมีนโอ้ใบใบร่างยังอยู่ฮาบครึ่งเลย กราบสวัสดีท้ายคลิปนี้เนาะอ่ะสนใจต้นไหนก็เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับผม จะโทรหรือ add ไลน์นะพี่ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวน้องก้อยรับสายเนาะ สามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ